สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์มุนซิร มันตีเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการตัฟซีรุลกุรอานทางวิทยุเสียงสันติหรือเสียงอิสลามนะครับแล้วก็พี่น้องที่ติดตามทางแฟนเพจของเสียงอิสลามนะครับหรือตลอดจนทางแอปพลิเคชันมุสลิมไทยออนแอร์นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้พวกเราได้กลับมาพบเจอกันแล้วก็ได้มานั่งฟังเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่จะเป็นคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสิ่งที่เป็นความสำคัญที่สุดนะครับของพวกเราทุกๆคนประการหนึ่งในการเป็นมุสลิมของพวกเรานั้นก็คือการที่เราได้นั่งศึกษานั่งอ่านนะครับฟังเรื่องราวต่างๆที่เป็นพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับถ้อยคำดำรัสของพระองค์ที่ถ่ายทอดมาผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับเราก็ยังอยู่ในส่วนของการอธิบายในซูเราะห์อัตตอริกนะครับสำหรับในวันนี้ครับเราก็จะมาขึ้นในโองการที่4ของซูเราะห์อัตตอริกซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับเราได้ศึกษากันไปในส่วนของ ซูเราะห์อัตตอริกนะครับพี่น้องก็ทราบกันไปบ้างพอสมควรแล้วนะครับว่าซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่มีความสำคัญอย่างไรแล้วก็เป็นซูเราะห์มักกียะห์เป็นซูเราะห์ที่ถูกประทานลงมาก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการอพยพไปสู่เมืองมะดีนะห์แล้วก็ในซูเราะห์นี้อีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นซูเราะห์ที่อยู่ในลำดับที่86ของอายะห์อัลกุรอานของโองการอัลกุรอานนะครับในแต่ละซูเราะห์นี้นะครับเป็นซูเราะห์ที่ประมวลเอาไว้ด้วยเรื่องราวต่างๆที่มีความสำคัญกับผู้ศรัทธาอย่างพวกเรารวมทั้งหมดแล้วนะครับ17 โองการด้วยกัน17 อายะห์ด้วยกันนะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับในส่วนของโองการที่1 โองการที่2และโองการที่3ครับลองมาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่าพี่น้องหลายๆท่านอาจจะได้ลืมกันไปบ้างแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้มาทำการทบทวนกันนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมวัสซะมาอิวัตตอริกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับเป็นการสาบานนะสาบานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์บอกว่าสาบานด้วยกับท้องฟ้าด้วยกับชั้นฟ้าและดวงดาวต่างๆในยามค่ำคืนนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในโองการต่อมาโองการที่สองครับวะมาอัดรากะมัตตอริก และอะไรเล่าที่ทำให้เจ้าได้รู้ว่าสิ่งที่มาในเวลาค่ำคืนนั้นคืออะไรนะครับคำว่าวะมาอัดรากะมัตตอริกก็คือหมายถึงว่า สิ่งที่มาในยามค่ำคืนนะครับจะเป็นอะไรนั้นนะครับสิ่งใดเล่าที่จะทำให้เจ้าได้รู้นะครับนี่คือโองการที่2ที่เราได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับส่วนในโองการที่3ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวเฉลยเอาไว้วันขอมาอัฟครับอันนะจมุสซากิบะอันนะจมุสซากิบะนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เฉลยเอาไว้ว่าสิ่งที่มาในยามค่ำคืนนั้นก็คือบรรดาดวงดาวที่ นะครับที่ประกายแสงที่ส่องแสงเรืองแสงอยู่ในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเป็นการสรรสร้างจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเรียนกันไปนะครับในครั้งที่แล้ว ที่บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินได้พยายามบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆนะครับตั้งแต่โองการที่1ถึงโองการที่3นะครับวัสซามาอินะครับเป็นการนะครับเขาเรียกว่าอุกซิมุบิสซามะก็คือการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำการสาบทสาบานกับท้องฟ้าแล้วก็เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะทรงสาบานกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์ทรงสร้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์มิจำเป็นจะต้องขออนุญาตใครในการที่พระองค์จะสาบานกับสิ่งที่พระองค์สร้างนะครับดังนั้นเวลาที่เราแปลหรือว่าให้ความหมายในพี่น้องครับเราจะใช้คำแทนตัวเองเนี่ยไม่ได้เพราะว่านี่คือคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับสาบานต่อชั้นฟ้าสาบานต่อท้องฟ้านะครับว่าอุกซิมุบิตตอริกอัลลซียัซฮารุไลลันในตรงนี้ครับนักวิชาการมุฟัสซิรินก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับในตัฟซีรของอิบนุญะรีรอัตตบารีได้รายงานเอาไว้นะครับในส่วนของการรายงานของท่านก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการกับบิตตอริกนะครับอัตตอริกก็คืออัลลซียัซฮารุไลลันเป็นสิ่งที่จะถูกปรากฏในยามค่ำคืนนะครับสิ่งที่จะปรากฏนะครับในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับวะมาอัดรากะมัตตอริก และสิ่งใดเล่าที่จะทำให้เจ้านั้นรู้ว่าอัตตอริกเนี่ยคืออะไรนะครับเป็นการอิสติฟฮามนะครับวะมาอัดรอกาตรงนี้นะเราก็ได้เรียนกันไปพอสมควรนะครับคำว่า วะมาอัดรอกะนะครับตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับนักวิชาการก็อธิบายนะครับในส่วนสิ่งที่เป็นการตั้งคำถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในคำว่าวะมาอัดรอกะมัตตอริกนักวิชาการมุฟัสซิรินได้อธิบายเอาไว้วะมานะครับอะละวะมาอะละมะกะยามุฮัมมัดุบิตตอริกิอัลลซี อัซซัมตุฮูบิลกอซามิบิฮีนะครับอันนี้นักวิชาการนะครับโดยเฉพาะในหนังสือตำราอธิบายอัลกุรอานโดยท่านอิบนุจารีรอัตตบารีก็ได้ทำการอธิบายเอาไว้นะครับแล้วก็ในตัฟซีรของอิบนุอาชูรนะครับก็ได้อธิบายเอาไว้เช่นเดียวกันอธิบายว่ายังไงพี่น้องครับก็คือนะอะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้นะเจ้าตรงนี้ก็หมายถึงยามุฮัมมัดก็หมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับทำให้เจ้ารู้ว่าบิตตอริกเนี่ยสิ่งที่มันมาในยามกลางคืนเนี่ยคืออะไรนะครับและนักวิชาการก็ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับอัลลซีอัซซัมตุฮูบิลกอซามิบิฮีนะครับก็คือสิ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบทสาบานกับสิ่งนั้นเพราะสิ่งนี้ไม่มีใครสร้างได้นะครับมีแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นและพระองค์ก็ได้เฉลยเอาไว้ในโองการที่3ของอัตตอริกนะครับอันนะจมุซากิบ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เฉลยอายุฮุวันนะจมุวัลมุตะวักกิวัลมุตะวักกิดุนะครับอันนากอันนาฟิดุอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่มันมานะครับในยามค่ำคืนในตอนในยามราตรีเนี่ยนะครับก็คือดวงดาวอันพราวแสงดวงดาวที่เจิดจรัสอยู่ในยามค่ำคืนนะครับตรงนี้ก็เป็นความเข้าใจของท่านอิบนุญะรีรอัตตบารีก็เช่นเดียวกันแล้วก็นะครับในตัฟซีรอัลวะซีตนะครับ ของอัลวาฮิดีนะครับท่านก็ได้อธิบายเอาไว้ในทำนองเดียวกันตัฟซีรอัลกุรตุบีก็เช่นเดียวกันนะครับตัฟซีรของท่านอิบนุกะซีรก็เช่นเดียวกันนะครับอธิบายไปในทิศทางเดียวกันในการอธิบายอัลกุรอานของตัฟซีรอิบนุซะอดีนะครับของอัสซะอดีนี่ก็อธิบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กระทำการสาบานนะครับที่ สาบานในยามค่ำคืนตรงนี้ก็คือสาบานกับดวงดาวที่พระองค์ได้ทรงสร้างมันมานะครับแล้วก็ไอการสาบานตรงนี้แหละครับเป็นการสาบานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าใคร จะรู้ได้นะครับใครที่จะทราบได้ดีถ้าหากว่าผู้นั้นนะไม่ใช่ผู้สร้างนะครับอันนี้สิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อในโองการที่4นะครับหลังจากที่เราเรียนรู้กันมาแล้วนะครับในส่วนของทั้ง1 2 3 โองการที่ผ่านมานะครับมาดูในโองการที่4พี่น้องครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมอันนะจบุซซากิบ อันนะจมุสซากิบ นะครับตรงนี้พี่น้องครับเป็นอายะสั้นๆเป็นโองการสั้นๆนะครับนะคำว่าอันนะจมุนะครับอันนะจมุตรงนี้แปลเป็นคำเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นอิสมุนเป็นคำนามที่มีสระเป็นดอมมะนะครับอันนะจมุนะครับตรงนี้นะครับอัสซากิบ อัสซากิบ อัสซากิบตรงนี้เป็นซิฟะห์มารฟูอะห์ก็คือเป็นคำขยายความนะครับของคำว่าอันนะจมูอันนะจมูแปลว่าอะไรพี่น้องอันนะจมูก็แปลว่าดวงดาวนะครับซากิบซากิบก็แปลว่าดวงดาวที่มันประกายแสงส่องประกายแสงนะครับในยามค่ำคืนตรงนี้พอเราไปดูความเข้าใจของนักวิชาการที่ทำการอธิบายอัลกุรอานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กอละกอตาดะวะฆอยรูฮูท่านอิหม่ามกอตาดะและก็นักวิชาการในยุคซะละฟุสซอและท่านอื่นๆได้อธิบายนะครับอินนามาซุมมิยันนะจมุตอริกัน นะครับ แท้ที่จริงแล้วสิ่งนี้ก็คือ การเรียกขานหรือว่าการเรียกชื่อนะครับดวงดาวที่ชื่อว่าตอริกนะครับตรงนี้เองนะครับนักวิชาการใน การอธิบายอัลกุรอานก็ได้อธิบายเอาไว้เช่นเดียวกันฮุวันนะจมุนะครับฮุวันนะจมุนะอัลมุตะวักกิดุอันนาฟิดุนะครับตรงนี้นะครับนักวิชาการหลายๆท่านนะอธิบายเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับอันนะจมุสซากิบุหมายถึงดวงดาวที่มันประกายแสงส่องแสงในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับแล้วก็สำคัญอย่างไรล่ะนะครับสำคัญอย่างไรพี่น้องครับนักวิชาการอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ครับอินนะฮูลิอันนะฮูอินนะมายุรอบิลไลลิวะยัคฟาบินนะฮาร์นะครับไอ้ดวงดาวที่เราว่าเป็นดวงดาวประกายแสงเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าหากแม้นว่ามันอยู่ในตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นแสงอันเจิดจรัสนะครับอันสว่างไสวของมันนะครับว่า ยัคตะฟาบินนะฮาร์แต่ว่าพอในเวลากลางวันเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นมันเพราะว่า แสงต่างๆเหล่านั้นมันถูกซ่อนตัวอยู่ในตอนกลางวันนะครับ วะยุอัยยิดุฮูมาจาอะฟิลหะดีษิศศอฮีฮ์นะครับแล้วก็ตรงนี้เองนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ถูกรายงานนะครับในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนะครับ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนะเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่บรรดานักวิชาการได้หยิบยกเอามาพูดคุยกันตรงนี้พี่น้องไปดูคำอธิบายเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับที่บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินได้ นะครับหยิบยกคำอธิบายเอาไว้นะครับบอกว่ายังไงล่ะนะครับมิมมันอิคตารุนะ อันนะมะนาอัสซากิบุคำว่านะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกใช้คำว่าอัสซากิบุนั่นก็คืออัลมุดีอุอัลมุนีรุก็คือการประกายแสงหรือว่าส่องแสงนะครับในส่วนของอัลมุดีอุหมายถึงแสงสว่างนะครับอัลมุนีรุก็คือมีรัศมีอันเจิดจรัสนะครับอัลลซีนะครับยะตะวักกอดุดียาอูฮูก็คือแสงที่มันจะกระจายนะครับส่องแสงให้กระจายแผ่วพราวไปนะครับใน ท้องฟ้านะครับอันนี้จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ถึงความหมายของคำว่าอัสซากิบูอัสซากิบูแปลว่าแสงที่มันกระจัดกระจายแสงมันที่ประกายนะครับเป็นประกายพี่น้องครับผมนะครับหรือพี่น้องเองเวลาที่เราแหงนหน้าไปดูบนท้องฟ้าเนี่ยพี่น้องครับ แสงของดวงดาวเนี่ยพี่น้องครับอยู่ไกลริบตาเลยแต่เราก็ยังเห็นความชัดเจนหรือแสงอันเจิดจรัสของดวงดาวแต่ละดวงแต่ละดวงที่ ลอยอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะครับไกลกับเราเนี่ยไม่รู้ตั้งกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่หมื่นกิโลเมตรเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทราบได้เลยแต่เราก็ยังมองเห็นนะครับว่าบนท้องฟ้านั้นยังมีดวงดาวอยู่อันเนื่องมาจากว่ามันทอแสงมันประกายแสงให้ สว่างจ้าเจิดจรัสถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกับเราสักแค่ไหนก็ตามดังนั้นตรงนี้แหละครับความเจิดจ้าความเจิดความเจิดจรัสตรงนี้เนี่ยนะครับถูกอธิบายเอาไว้ด้วยกับคำคำนี้แหละครับ คำที่เรานะครับได้ทำความเข้าใจกันนะครับในอายะห์อัลกุรอานองค์การนี้เหมือนกับที่นักวิชาการมุฟัสซิรินได้บอกนะครับบอกว่ายังไงอัสซากิบูตรงนี้ก็คืออัลมูดีอุนะวัลมูนีรูนะเป็นแสงที่ถูกทำให้เจิดจรัสสว่างไสวนะครับส่องนะครับไปทั่ว ทุกสารทิศนะตรงนี้คือสิ่งหนึ่งที่บรรดานักวิชาการเขาได้อธิบายและให้ความหมายเอาไว้นะครับค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียวนะครับส่วนมีคำนะครับอธิบายของนักวิชาการท่านอื่นๆอีกนะครับที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในตัฟซีรของ ซะมักชารีเป็นตัฟซีรที่อธิบายนะครับเน้นหนักไปทางด้านภาษาแล้วก็ให้ความหมายของคำว่า อัสซากิบตรงนี้นะครับก็บอกว่ายังไงพี่น้องครับฮุวัลนะจมุอัลลซียุกาลุรจุลุนวัสซากิบุนะอัลลซีมัดดะอิรตะฟะอะลาอันนูจูมีเขาบอกว่าตรงนี้ก็เปรียบประดุจเหมือนกับคนคนหนึ่งนะที่มีความเจิดจรัสมีความเด่นนะครับแล้วก็ถ้าจะเทียบเปรียบประดุจก็เหมือนกับดวงดาวที่นะครับอยู่ในถูกยกไปในเบื้องสูงแล้วก็นะครับเป็นดวงดาวที่มีความเด่นชัดมีความเจิดจรัสนะครับนี่คือการเปรียบเทียบนะครับของนักวิชาการนะครับตัฟซีรอัลกุรอานแล้วก็เป็นตัฟซีรทางด้านภาษาด้วยนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งครับที่เราได้จากคำอธิบายของบรรดานักวิชาการนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ ในนี้เองนะครับคำว่าอัสซากิบูเนี่ยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับในเหมือนกับที่เราได้พูดคุยกันมาท่านบอกว่ายังไงนะครับอัสซากิบูตรงนี้ก็คืออัลมูดีอุนะวะกอลัสซุดดีท่านอิหม่ามอัสซุดดีนักวิชาการมุฟัสซิรินอีกหนึ่งท่านนะครับนะยัสกุบุอัชชยาตีนอิซาอุรซิละอะลัยฮานะครับตรงนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกให้รู้นะครับคำว่ายัสกุบุนะครับก็คือแสงนะครับแสงที่ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเอาส่องชัยฏอนเวลาที่ อะไรครับพบหรือชัยฏอนมัน อาจจะมีการนะครับลักลอบนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้แสงตรงนี้คอยเขาเรียกส่องนะครับคอยที่จะ แสงตรงนี้จะถูกส่องมาเพื่อที่จะให้เห็นนะครับชัยฏอนมารร้ายนะครับอันนี้ก็เป็นความเข้าใจของนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะครับวะกอละอิกริมะท่าน อิกริมะก็ได้อธิบายบอกว่าฮุวะมุดีอุนนะมุฮริกุลลิชัยฏอนนะบอกว่าแสงตรงนี้เนี่ยนะครับท่านก็ได้อธิบายว่าเป็นแสงสว่างนะครับที่เป็นการเผาไหม้ของชัยฏอนนะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายของนักวิชาการบางท่านที่ได้ให้ความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับดังนั้นนะครับในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่เราได้รับรู้รับทราบนะครับจากสิ่งที่เป็นคำอธิบายของนักวิชาการมุฟัสซิรีนนะครับพี่น้องไปดูอายะห์อัลกุรอานในโองการต่อไปนะครับใน โองการที่4นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการที่4นะครับว่าอย่างไรเราไปดูกันนะครับ อินกุลลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับอิงนะครับอินอลิฟอีนูนอินตรงนี้พี่น้องครับฮัรฟุนัฟยินนะครับนะฮัรฟุนัฟยินตรงนี้ กุลลูกุลลูแปลว่าทุกทุกสิ่งนะครับแปลว่าทุกทุกสิ่งกับอ่านเป็นมัรฟูนะครับอ่านเป็นสระดอมมะกุลลูนับซินอิสมุนมาจรูดแล้วก็คำว่ากุลลูนี่ก็เป็นมัรฟูด้วยนะครับแล้วก็เป็นนะครับฮัรฟุจัรรินด้วยนับซินนะครับเป็นอิสมุนมาจรูรุนอ่านเป็นนับซินไม่อ่านซุนนะครับไม่อ่านซันเพราะมีกุลลูอยู่ข้างหน้ามันนะครับลัมมาก็คือ อาดาตุนอิสติสนะนะครับลัมมาตรงนี้แปลว่าอาดาตุนอิสติสนะหมายถึงเครื่องมือที่จะมาทำการยกเว้นอะไลฮาจาร์วะมัจรูดอาลาฮารฟุจารินฮานะครับเป็นสรรพนามที่ถูกติดกับคำว่าอาลานะฮาฟิซุนคำว่าฮาฟิซุนเป็นอิสมุนเป็นคำนามมัรฟูอุนนะครับที่อ่านเป็นสระดอมมะดังนั้นนะครับในอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับ กล่าวเอาไว้ตรงนี้นะครับที่พระองค์ได้ทรงกล่าวในเรื่องราวของการอธิบายนะครับในอัลกุรอานที่นักวิชาการมุฟัสซิรินก็พยายามหยิบยกนะสิ่งที่เป็น อะไรครับสิ่งที่เป็น ความเข้าใจนะครับที่ได้จากอายะห์อัลกุรอานโองการนี้บอกว่ายังไงครับอินกุลลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซนะครับอันนี้เองนะนักวิชาการนะครับ หลายท่านนะครับนักวิชาการหลายท่านเนี่ยอ่านคำว่าอิงกุลลุนะอิงกุลลุตรงนี้พี่น้องครับทำไมถึงอ่านแบบนี้นะครับเพราะอันนี้เป็นการอ่านที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดเลยอิงกุลลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซ นะครับอินนะครับตรงนี้เป็นนาฟิยะกุลลุนะครับเป็น นะครับมุบตะดะก็คือคำที่ถูกเริ่มต้นนะครับเป็นคำนามที่ถูกเริ่มต้นอะดาตุฮัสรินบิมะนาอิลลานะครับเหมือนกับที่เรารับทราบไปนะครับอะลัยฮาญาตวะมัจรูรนะครับ มุอัลละกุนบิมะฮซูฟินคอบารุนมุกัดดัมอันนี้เป็นนะครับทางด้านภาษาที่นักวิชาการเขาอธิบายเอาไว้เป็นนะครับเป็นคอบัตที่ถูกนำเอาไว้มาไว้ก่อนหน้านะครับคราวนี้คำว่าประโยคนี้ทั้งประโยคเลยนะครับที่นักวิชาการได้กล่าวเอาไว้อินกุลลุนัฟซิลลัมมาอะลัยฮาฮาฟิซนะครับในความหมายความเข้าใจที่นักวิชาการได้ให้อธิบายเอาไว้ก็คืออายกุลลุนัฟซินอะลัยฮามินัลลอฮิฮาฟิซุนนะแปลว่าอะไรพี่น้องครับในประโยคนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เข้าใจนะครับง่ายๆเลยว่าไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดหรือทุกๆชีวิตนะครับอินกุลลุนัฟซินหมายถึงนะครับทุกๆชีวิตนะครับ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไง ทุกๆชีวิตอายกุลุนัฟซินอะลัยฮามินัลลอฮิฮาฟิซุนนะยะรุซุฮามินัลอาฟาติแปลว่าไม่มีชีวิตใดที่จะอยู่โดยลำพังหรือทุกๆชีวิตนั้นนะมีผู้ที่ดูแลมีผู้ที่รักษานะครับดังนั้นประโยคนี้ทั้งประโยคเลยอินกุลลุนัฟซินลัมมาอะลัยฮา ฮาฟิซุนหมายถึงทุกชีวิตนั้นจะมีผู้ที่คอยปกปักรักษามีผู้ที่คอยดูแลอยู่เอาละครับคราวนี้เวลาที่เราพูดถึงคนที่หรือผู้ที่ปกปักรักษาทุกๆชีวิตนี่ตรงนี้เนี่ยหมายถึงใครล่ะนะครับอันนี้ต้องเรียนต่อต้องศึกษาต่อนะครับว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังกล่าวกับเราเนี่ยพระองค์กำลังพูดถึงใครใครที่ทำหน้าที่ในการปกปักรักษาชีวิตทุกชีวิตใครที่ทำหน้าที่ในการดูแลมนุษย์ทุกผู้ทุกคนอินชาอัลลอฮ์ครับในครั้งต่อไปเราก็จะได้กลับมาพบแล้วก็พูดคุยกันนะครับว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในโองการนี้อัลลอฮ์กำลังพูดถึงใครนะครับพี่น้องติดตามกันนะครับกับรายการตัฟซีรุลกุรอานนะครับในส่วนของอัตตอริกที่เราจะได้พูดคุยกันต่อวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกลับมาพบและพูดคุยกันใหม่ในครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมะลีวะละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุนซิร มันตีเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์